โอเค
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อกับรอบแจ็คพอต
คิดว่าอยากให้ใครไม่อยากให้ใคร มีไหม มีคนที่ไม่มีนะ ใครก็ได้เลย
หนูเป็นแบบนางงามตามมารยาหนูรักทุกคน
นางงามทำไม
โอ๊ยอะไรวะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นนางงามตามกระติบเหรอ
เออเลือกพี่ดิไม่อะไรวะ
คนแรกที่มีโอกาสอุ้ยดีจังเลยคนนี้
มั่นใจได้ไหม
กระซิบได้ชัวร์ไม่กลัวกลิ่นปากมั่นใจ
ต้องดาลี่ Double Action ฟาดพลังมิ้นช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ดาลี่ลงปากสะอาดฟันขาวมั่นใจ
ดาลี่ Double Action
หนึ่งปีมีครั้ง ร้อนนี้ฟรีค่าไฟกับ Air Carrier X Inverter Plus วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
โปรนี้เป็นโปรสงกรานต์
ฟู้ดแพนด้า summer ร้านโปรดคุ้มโหดคูณ สาม ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเมนู ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง สมาชิกแพนด้าโปรส่งฟรีถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สั่งเลย
ว้าว ส้มยูซุกลิ่นหอมสดชื่น ที่พลาเลือกถูกรวมในขวดนี้
ใหม่แบรนด์ลังนกแท้กลิ่นส้มยูสุที่รวมความหอมกลิ่นส้มยูสุและลังนกแท้ชั้นดี ใส่ใจตัวเอง และคนที่รัก
Miss you
ให้สดชื่นทุกวัน
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง สิบ ชั่วโมง นุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants Premium ต้องลอง
มีคนบอกว่าผมเป็นคนกวนๆแต่จริง ๆ แล้วผมเป็นคนแกงแกงแกงไหนอะรอยไทยชอบแกงต้องรอยไทย รอยไทยรสชาติมันโดนใจ รอยไทยอร่อยแบบไทยไทยจัดจ้านในแบบคุณไม่ต้องปรุงก็โดนใจ จัดจ้านกันทุกรสต้มข่ามัสมั่นแกงเขียวหวานแกงส้มแกงพะแนงแกงเผ็ดแดงก็ร้อนแรงนี่ไม่ได้มาช้อนแกง อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อยอัมพลฟู้ด
พบกับหนึ่งภาพยนตร์แอคชั่น
See as the key to the lost city.
ที่ครบทุกรส
Don't make it sound.
แซนดราบูล็อกแชนนิงเททัมและแดเนียลแรดคลิฟ The Lost City
That man was already unconscious.
ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
เราชอบคิดถึงวันเก่าๆ คุณล่ะคิดถึงความสนุกในวันนั้นไหม
มาซ้อมกันเถอะ ต่อเลยไหม
ใหม่แอลีนโกไฟว์มี ห้ากลุ่มสารอาหาร รวมวิตามินและแร่ธาตุ สิบเจ็ด ชนิด ผมใส่ใจตัวเองและทุ่มเทฝึกฝน ผมได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วคุณล่ะได้ทำในสิ่งที่รักหรือยัง
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยแอนลีนโกไฟว์
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแพนชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
คนใจกระทิง ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใด ๆ ก็พร้อมทำมากกว่าหน้าที่ ฟันฝ่าทุกอุปสรรคด้วยใจเดียวกัน เติมไฟคนใจกระทิง คนจริงกระทิงแดง
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
เด็กๆ กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่คนเป็นแม่ก็อดห่วงไม่ได้ ปล่อยให้เขาได้ลองเถอะค่ะ กี้ใส่ใจเลือกแต่สิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold มี ดี เอช เอ สูงกว่า และหนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะ ปล่อยให้เขาเผชิญความท้าทาย และเปลี่ยนเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold นมที่กี้มั่นใจ
ถึงเวลาเร้าใจไปกับ All New h a w a Jolion ที่ให้เทคโนโลยีและความสะดวกสบายขั้นสูงกับ Great Wall Great Deal ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ดาวน์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนาน แปดสิบสี่ เดือน สี่ถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราช่วยเอง
คนเก่งของพวกเรา
นมผงตรามีมี แอล พี อาร์
ใหม่ Mitsubishi Electric เอ ดับเบิลยู Series ทรี ดี Move Eye Kiwami เซนเซอร์อัจฉริยะ ผสาน Fast Cooling เอ ไอ เย็นเร็ว สอง ทิศทาง กระจายลมได้ทั่วห้อง เป็นที่สุดกว่าที่เคยจาก Mitsubishi Electric
Mitsubishi Electric.
เราช่วยเอง
คนเก่งของพวกเรา
นมผงตรามีมี แอล พี อาร์
เวลานัดฉันตรงเวลาบอกจะมาก็ตามเวลาตั้งไว้และแก้ปัญหาให้
เอ ไอ เอส Fiber ยกระดับมาตรฐานบริการใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดตั้งเร็ว ช่างมาตรงเวลา แก้ปัญหาเร็วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไวตามิลเติมโปรตีนกายพร้อม ใจพร้อมเราทำได้ กลับเข้าสู่รายการพร้อมกับตำแหน่งผู้ชนะของเรา